ພີ່ນ້ອງ ແຂ່ງກັນສອງຄັນ ໃຜຊິຂົນແລ້ວໄວກວ່າກັນ.
<laughs> ບໍ່ຍາ ມັນເຫ່ຍ.
ແປນເຕີດພີ່ນ້ອງ ເລົ້ານະ ບໍ່ແມ່ນເຂົ້າເບິດໄດ໋ ຍັງຢູ່ນີ້ ສາມກະສອບ. ຊິແລ້ວເຂົ້າແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ຜູ້ໃດກໍມີແຕ່ຮອຍຍິ້ມ ກິນເຂົ້າທ່ຽງນຳກັນເດີ. ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ FC ທຸກຄົນ ສະບາຍດີຕອນແດດໆ ພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ແກ່ເຂົ້າຂຶ້ນບ້ານ ນີ້ມີລູກທີມມານຳ. ສະບາຍດີແດ່ ສະບາຍດີເດີສອງຄົນ.
ສະບາຍດີ.
ແກ່ເຂົ້າອັນເມືອບ້ານພີ່ນ້ອງ ແກ່ເຂົ້າເມືອໄວ້ຢູ່ເລົ້າ ແກ່ກັບພໍ່ນ້ອງກອນ. ໃສ່ໄດ້ຄັນລະ 10 ກວ່າກະສອບ ປະມານ 12 13 ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ຂົນຂຶ້ນມາຮອດບ້ານແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ບໍ່ເຫັນເອື້ອຍກັບບໍ່ເຫັນອັນສາວແປເດີພີ່ນ້ອງ ກັບອີ່ແມ່ ອີ່ແມ່ກັບເອື້ອຍກັບສາວແປນະແມ່ນມັດເຂົ້າຖ້າຢູ່ນາກັບແມ່ນາງກິ່ງ ເພາະວ່າມື້ນີ້ນະເລັ່ງມືເປັນພິເສດພີ່ນ້ອງ ຢາກໃຫ້ມັນແລ້ວໃນມື້ນີ້ <laughs> ກໍໄດ້ພໍ່ປະກອນເພິ່ນມາຊ່ອຍ ກໍໄວຂຶ້ນຕື່ມພີ່ນ້ອງ ລົດໄຖສອງຄັນ <laughs> ຄູນສອງເລີຍຄວາມໄວນະ. ກໍເອົາມາຂົນຂຶ້ນເລົ້າພີ່ນ້ອງ ຫຼາຍແລ້ວໃນເລົ້ານະ ຖອກເຂົ້າໃສ່ນະ ຮູ້ສຶກວ່າເລົ້າເຮົານະຫຼາຍແລ້ວ ເຂົ້າ <laughs> ເລີ່ມຫຼາຍຂຶ້ນຫຼາຍຂຶ້ນພີ່ນ້ອງ. ດຽວຊິໃຫ້ເບິ່ງເດີ ແຕ່ວ່າຍັງບໍ່ເຕັມດອກ ແຕ່ສ່ຳນີ້ກໍດີໃຈແລ້ວ ນີ້ໄດ້ຫຼາຍເຕີບແລ້ວ. ກຳລັງເຄິ່ງນະ ກຳລັງຊິເຄິ່ງເນາະ ບໍ່ທັນໄດ້ເຄິ່ງຄັກດອກ. ແຕ່ລະປີເຮົາຖອກມັນຊິຮອດພີ້ ນີ້ຮອດສ່ຳມືເຮົາພີ້ <laughs> ຖອກຈົນຮອດປາກມັນພີ້. ແຕ່ອັນນີ້ກະກຳລັງເລີ່ມຊິເຄິ່ງແລ້ວ. ອັນນີ້ກໍຄື 26 ສອບພີ່ນ້ອງ ລົດພໍ່ບະກອນແກ່ 13 ສອບ ລົດເຮົາອີກ 13 ສອບ ເປັນ 26. ແຕ່ເກົ່າກະເອົາຂຶ້ນເລົ້າແລ້ວກະມັນເຫຼືອ ແລ້ວກະເອົາໄປກອງໄວ້ໃນເຮືອນນຳພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ປີນີ້ບໍ່ຮູ້ຊິເຫຼືອຫຼືບໍ່ ຕ້ອງລໍຖ້າລຸ້ນເບິ່ງປັ່ນລອບສອງວ່າຊິໄດ້ເທົ່າໃດ. ກຳລັງມັດຢູ່ ຄັນແລ້ວມື້ນີ້ກະໜ້າຊິໄດ້ປັ່ນມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງ <laughs> ຄັນບໍ່ແລ້ວມື້ນີ້ກະບໍ່ແລ້ວມື້ອື່ນພຸ້ນແຫຼະ ກັບບໍ່ໄດ້ພ້າວປານໃດ. ເບິ່ງ ເຂົ້າໃສ່ງານບຸນພີ່ນ້ອງເອີຍ ງານບຸນຊິມາຮອດມໍ່ໆນີ້. ດຽວອັນຊິເວົ້າລາຍລະອຽດໃຫ້ພີ່ນ້ອງຟັງເລີຍ. ບ້ານເຮົາຊິເອົາບຸນກະຖິນເນາະ ບໍ່ຍະ? ເຄີຍເຮັດຢູ່ບໍ່ ບໍ່ຍະ ບ້ານເຮົາບຸນກະຖິນ ເຈົ້າບໍ່ເກີດກ່ອນ?
ບໍ່ເຄີຍ
ບໍ່ເຄີຍເນາະ. ບ້ານນາດູເດ້ ໃກ້ໆກັນ.
ເທື່ອນີ້ເຮັດເທື່ອແລກ.
ນາດູກໍບໍ່ເຄີຍເນາະ ນາດູ ນາຈານ ໜ້າຊິບໍ່ເຄີຍເຮັດດອກ.
ເຮົາບໍ່ຮູ້ວ່າ
ບໍ່ຮູ້.
บ้านเฮาน่ะเฮ็ดเป็นเทื่อทำอิด
บ้านเฮานี่เป็นเทื่อทำอิดเลยพี่น้อง บุญกฐินนี่มันเป็นงานใหญ่ บ่ มันเป็นงานที่ว่าเฮ็ดยากเนาะ มันมีเครื่องหลาย เขาเอิ้นว่า คันเฮาเฮ็ดบุญกฐินนะ คันเฮาเฮ็ดเครื่องหลายนะ เฮาสิได้บุญแบบว่าได้บริวารหลาย เกิดศาสนาสิมีบริวารหลาย แต่ว่าความจริงแล้วนะ งานกฐินนี่นะ ถวายแต่เป็นผ้ากฐินแม่นบ่ มันสิมีผ้า
มีกองกฐินมีครบ
จักผ้า มี
เครื่อง
ก็บ่ได้หลายปานใด แต่ว่าคันอยากเฮ็ดหลายก็คือเพื่อสิได้มีอันบริวารหลาย เพิ่นก็เลยว่าเฮ็ดหลาย แต่ว่างานกฐินเทื่อนี้ก็เป็นหลวงลุงพี่น้องเอ้ย เพิ่นอยู่วัดอยู่กรุงเทพฯ พู้นแหละ เพิ่นนำพาญาติโยมอยู่พุ้นเนาะ เพิ่นที่ว่าเพิ่นนั่นอยากมาเฮ็ดบุญนำกันนั่นแหละพี่น้อง งานบุญแท้ๆก็เป็นวันที่ 20 แต่วันที่ 19 ก็คือมื้อห้างหากะเกียม แล้วก็เพิ่นก็สิมาในช่วงวันที่ 19 เนาะ ผู้ที่ว่าอันเจ้าภาพงานกฐินเพิ่นกับพร้อมทั้งหลวงลุงนำ ผู้ที่ว่าเพิ่นเป็นผู้พามา แต่ว่าวันที่ 20 นั่นแม่นมื้อถวาย เขาเอิ้นทอดหรือถวาย ถวายเนาะ
ถวายกองกฐิน
ถวายกองกฐิน <laughs> ต้องอาศัยอันศิลวัตร <laughs> เพราะเพิ่นเคยเฮ็ดนำวัดนำวาดุเนี่ย เฮาก็เคยลงอยู่ แต่ว่าบางอันก็บ่ฮู้ แค่นี้แหละพี่น้องเอ้ย เกี่ยวข้าวก็แล้วพอดีเลย พอดีอันน่าสิแล้วประมาณ 4-5 มื้อพู้นแหละ แต่สิฮอดงานบุญก็พอดีเลยพี่น้อง งานบุญกฐิน ผู้ใดที่ว่าอยู่ใกล้เนาะ อยากมาร่วมทำบุญนำกันพี่น้องก็มาได้ วันที่ 20 เนาะ วันที่ 20 อยู่บ้าน อยู่วัดบ้านนาอุดมไซเฮานี่แหละ <laughs> อยู่ใกล้ๆนี่ ก็พอดีเลย แล้วข้าวแล้วน้ำก็เฮ็ดบุญเลยพี่น้อง ปีนี้ถือว่าเฮ็ดบุญไวกว่าทุกๆปีบ่ <laughs> ปีแล้วได้เฮ็ดงานผ้าป่า แต่ปีนี้เฮ็ดงานกฐิน เพราะว่ากฐินนี่เบิดช่วงนี้ไปก็สิเฮ็ดบ่ได้แล้วพี่น้อง เบิดช่วงวันที่ 20 ไปนี่ก็สิเป็นอันงานบุญผ้าป่าเนาะบัดนี้
บ่ กองข้าวก่อน
เต็มอยู่บ่แม่ แต่ว่าปีนี้ข้าวข่อย
จักแล้ว ได้จักสอบ
ฮะ
บ่ทันได้พาดเลย <laughs> ข้าวบ่ทันได้พาดเบิด
ของเจ้าเต็มอยู่
บ่เต็มแล้ว
เราจะมันใหญ่
ปะนาหาให้
ข้าวในไฮ่นาน่ะสิได้คนอันยามมื้อแลงหมดแล้วพี่น้อง ยามมื้อเช้าน่าสิพักผ่อนก่อน เพราะว่าขนข้าวขึ้นมาเล้านี่ก็เมื่อยเติบแล้ว หนัก บ่ได้ใส่กระสอบน้อย ใส่แต่กระสอบใหญ่ๆ <laughs> เบิ่งอันนี้ จมแต่ละเทื่อ
บางคนเขาก็ใส่สอบหัวอาหารหมู
เออ มันจะบ่หนักเจ้าของ อันนี้
เว้าเพิ่นกระสอบ บางคนเขาก็ว่าได้ 300 สอบ โอ้โห
อันนี้ขนาดนั้นกระสอบหัวอาหารหมู อันนี้นะแสดงว่ากระสอบหัวอาหารคน <laughs> หัวอาหารแล้วนี่เขา
ได้ยินหลายคนเว้าอยู่ว่าใส่สอบหัวอาหารหมู ได้ข้าวจักสอบปีนี้ถามกัน บางคนว่าได้ 300 สอบ
สอบน้อยเนาะ
สบายดีทุกคน
ລູກກໍເພິ່ນໃສ່ກ້ອງ. ຊິແລ້ວເຂົ້າແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ຜູ້ໃດກໍມີແຕ່ຮອຍຍິ້ມ กินข้าวเที่ยงนำกันเด้อ กินข้าวเพล อีกมื้อหนึ่งสองมื้อก็บ่เห็นแล้วอยู่นาบัดนี้ คันบ่ลงมาขุดกบขุดเขียดพุ้นนี่สิเห็น เพราะว่าเฮาสิแล้วเกี่ยวข้าวแล้ว ใกล้สิปิดฤดูกาลเฮ็ดนาแล้ว
ผักบ่หลาย
มากินข้าวก่อน
เอามา
มีหม่องนั่งบ่ ขี่คอกันเอา <laughs> บัดยามแล้วอีหลีก็ส่วนหลายก็แล้วพร้อมๆกันพี่น้องเอ้ย นากะ เขาบ่ต้นก็เกี่ยวแล้วเบิดเลย ยังแต่คน อันนี้ต้มเป็ดเนาะ
กิน กิน
เป็ดหรือไก่ แล้วก็ลาบซี้นนำ
บ่วงมาอีก
ยับเข้าอีกคำ
บ่วงบ่หลาย
มีตำข้าวปุ้นนำ
บ่วงมา
ตำหมากแตงกับข้าวปุ้น มากินข้าวพี่น้องมื้อนี้ มื้อแลงก็ลงไปขนข้าวอีก กินข้าวเพลแล้วแล้วล่ะพี่น้อง ตอนนี้กำลังสิลงไปแก่ข้าว แก่แล้วมื้อนี้แล้วก็มื้ออื่นก็ให้รถเขามาปั่น ก็เป็นอันแล้วพี่น้องเอ้ย แก่ขึ้นเล้าแล้วก็เป็นอันแล้วเรียบร้อย มื้ออื่นเอื้อยเพิ่นว่าสิเลี้ยงต้มเป็ด กำลังเลี้ยงเป็ดไว้อยู่ จักสิใหญ่ทันหรือบ่ หยัง เป็นฮอดกล้อง
งัวสิกิน งัวสิกิน
เบิ่งแหน่ ข้าวตัดนะพี่น้อง ไฮ่น้อยๆหนึ่ง เดี๋ยวใส่เอารถสองคัน <laughs> ผู้ใดมักเฟืองหลายน่ะตัดเอาเลยพี่น้อง เฟืองน่ะได้หลายอีหลี ผู้ใดตัดเอานะ ถ้าผู้ใดอันเกี่ยวเอาน่ะ เฟืองน่ะสิได้บ่หลาย แต่ว่าข้าวนั้นได้ส่ำกัน แล้วก็คันคายพร้อม มันควันกุ้มๆอยู่ รถไถก็บ่มีเบรกพี่น้องเอ้ย แล่นจากเขาหัว <laughs> จอดบ่ได้มาฮอด มอด มอด มอด
ขึ้นบ่ได้นะ
สูงบ่
โอ้ย ตัวเองมัด
ย่อขึ้นนะคู่ลงกับโคก
อุ้มลงเลย หิ้วเอาตอกบ่ได้ ต้องได้อุ้มลง
ตัวเองมัด ตัวเองมัด
ผู้ใดสิมาซอยน่ะบ่ทันแล้วเด้อพี่น้อง
แล้วแล้ว
แล้วแล้ว ยังเหลือสามไฮ่นะ ยังบ่ได้แล้ว นี่ สามไฮ่ในตะกร้านี่ทันได้ขนซ้ำ หากมัดแล้วเบิดแล้วพี่น้อง
ง่ายเนาะ
เออจะหาเอาน้ำเย็นเนาะ
ผมบ่มีมากินน้ำหลัง
เปิดแล้วพี่น้องวันนี้สองรถสุดท้ายแก่มาแต่หายแต่นา เหี่ยมันนำทางอึกกระทึกอยู่ใส่หลายโพด มันอันเป็นเข่าแบบว่าเขาตัดแล้วมัน ให้น้อยๆเนี่ยมันก็ได้หลาย
จนบ่ได้จ้ะ
ตัดใหม่ แล้วพี่น้องแข่งกันสองคันไปที่คนแล้วไว้ก็กัน
รู้แล้ว
มาขอโทษ
<laughs> บ่ยามันเหีย <laughs> มันเหียมันบ่ได้ถือแกงจำนั่นนะ <laughs> ตั้งน้ำก็คือคืนขนาดเนาะผู้
เกิดทางนั้นใส่แว่น
ใส่แว่นบ่ โถู บ่ทันจับก็กดก่อน ไปแล้วเราได้พักผ่อนสางใส่ไว้ๆห่วย ตอกกระขาดย้อนหมดแล้ว คันยามสีน่ะแม่เขาเที่ยงหน้าเขาเต็มๆเลยแม่
ดูแล้วปัด
ปั่นเขาก็กล้วยบ่ ได้เฟื่องหลายปีนี้นะ
เอารถมาไว้นั่นน่ะ
หลายกว่าเขา กองเฟืองสำหนึ่งเอ้ยกองเขาสำหนึ่งกองเฟืองห่วยสำภูเขาพุ่นละ
แต่มันตัดเอาวัดทงนะ แล้วนี่นะเครื่องเต็มหมด
ไหผู้มัด
ถ้ามันนะยังบ่แล้วอยู่
กันอยากหายแห้งเหรอ
ผู้มัดนะไหคันตัดเอาเบิดถง ไงคุมคุบซ้ำกับอันปั่นเขา หอบสุดท้ายแหละพี่น้อง บ่เอิ้นไผมาซอย แล้วก็บ่มาก็บ่เป็นหยังเด้อทุกคนแล้วแล้ว เมื่อย <laughs> หมาก็จนบ่จื้อจนเห่าเฮ็ดเวียกหลาย <laughs> อยากคือโจรนี่ <laughs> มักน้อยเห่างงโลด
แก่ไปต้นมาแบบ น้อยมันแล้วหรือบ่เออมันบ่ได้มาบ่ คนขายเรียบร้อยแล้วพี่น้องเดี๋ยวรอถามมื้ออื่นปั่นจังมาลุ้นนำกันเบิ่งว่าสิได้จักกระสอบบัดนี้นะ รอบก่อนได้71สอบบัดนี้คันได้อีก30ได้อีก29สอบก็เป็น100แต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิได้จักสอบอีแม่เรามั่นใจว่าต้องได้100ปลายปีนี้ น่าสิยังต่ำก็110 120นี่แหละคันสิได้ครับพี่น้องปีแรกเนี่ยได้130เนาะ แม่นบ่
หลายเช้า
120บ่ สองกองพุ่นได้พี่น้องปีนี้นะอันนี้กองเขาตัด <laughs> อันนั้นก็กองเขาเกี่ยวอยู่พุ่นนะโอ้แต่กกแดงพุ่นอันนั้นอีพ่อเราสิอัดไว้หั่นให้งัวกินตัวนี้อีแม่เราสิปั่นเขากกกล้วยไว้กินหมากกล้วย ไว้เฮ็ดพุ่นให้กกกล้วยอยู่นี่แต่ว่าเพื่องไว้อัดก็หลายนะพี่น้องโหทางหลังก็สองกองกองบักใหญ่
กำลังใหญ่ มองหันว่าอย่าง
มันเอาไปอัดไว้ไว้
อิหยัง
อัดไว้ให้เรากิน
รอถ่ารุ่นเบิ่งมื้ออื่นพี่น้องมื้ออื่นคันบ่ได้ปั่นยามมื้อเช้าก็
เอาขอไป
สิไปซอยบ่ต้นอีกบ่ต้นยังบ่แล้ว <laughs> แต่ว่าแล้วไล่เลี่ยกันบ้านเฮานะผู้ใดก็
ใส่เอาแล้วมันก็ บ่
อันช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่ว่าคนกำลังเริ่ม อันเกี่ยวข้าวแล้วสิเบิดแล้วยังเหลือดำละทงสองสามทงก็ใกล้กัน
กินบ่ข้าวต้ม
พอกันมื้ออื่นพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้มื้ออื่นเช้าจังมาเบิ่งนำกันพี่น้องว่าสิได้จักกระสอบ